เขาบ่ให้หรอกพ่อแม่เรื่องไหน พ่อแม่ได้หลายเพื่อแห้ง
เจ้าของรถยนต์ป้ายทะเบียน 3739 แง่รถเลยนะครับรถจะออกครับ
เจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียน 3739 ขอทางหน่อยครับขยับขยายรถท่านด้วย นะเพราะว่ารถคันข้างในจะออกไปธุระขอบคุณครับ เอาปู่กับย่าเอ้ย ย่ากับแม่จะเช็คดูไหมเงิน เอา ไป หรือไม่นับ นับเองอยากรู้ยอด ไม่นับ เอาไม่นับไม่นับก็มอบให้เจ้าบ่าวไป มอบให้เจ้าบ่าวไป เจ้าบ่าวแล้วเจ้าบ่าวมอบให้เจ้าสาวเป็นผู้รักษา มอบให้เจ้าบ่าวเป็นผู้รักษา มีเท่าไหร่รักษาไว้อยากได้ขอเขานะลูก อยากได้ขอเขา อย่าไปขโมยนะจะใช้นิสัยตาไปใช้
เป็นประเพณีใช่ไหม
ครับผม
ประเพณีผู้ชายต้องขอผู้หญิง
ครับ
หาขามาห่อเงิน
พามาห่อเงิน
ค่าสีแกงกระเทีย ค่าสีแกงกระเทีย เอาแม่ยายคนไหนจะป้อนไข่เนาะบาทเนี่ย พ่อจะสูงแขนเข่าในเฮือนป้อนไข่น้อยโอ้ยมือขัวป้อนไข่น้อง
แม่คือแม่พูดให้แม่พูดกับพ่อ
ชาย ใจ เอาคนหนึ่ง
เดี๋ยวแม่ไปหาผาห่อเงินอยู่ ใจเย็นๆค่ะ
ป้อนไข่ป้อนไข่ผู้ใดที่ป้อนไข่ลูก
ไอ้จ้อย
ห่อแต่เงินห่อแต่เงิน
ห่อแต่เงินห่อแต่เงิน เอาน้ำแข็งเอาจักสอบเงินน้ำแข็งบ่เหลือเลย
ห่อแต่เงินมาขาย
สั่งมาเลย จักสอบล่ะ สอบเอา
ได้เท่าไหร่ก็คือเท่านั้นเด้อลูกเด้อ ให้น้องเขาเก็บไว้ อยากได้ขอน้องเขา นะครับ จะไปซื้ออะไรก็ขอน้องเขา
ไปยืนด้วย ไปแม่ ไปไหนไปไหนพ่อเชิญพ่อ
ต่อไปนี้เจ้าบ่าวจะไม่ได้เก็บเงินนะได้เท่าไหร่ต้องยื่นให้แม่บ้านเป็นคนรักษา นะครับ อยากได้ต้องขอเอากับเขาเขาให้ถึงจะได้ เขาไม่ให้ก็ไปขอที่แม่ที่บ้านของเราเขาก็ได้ ที่เมืองพานเขาก็ได้ ไปกดเอ๊ะ ผาตังเกม ผาตังอีลาแล้วมันก็ฮือนี่กะ
ครับ ขอบคุณครับ ไหว้ก่อน
แต่งงานของเราเป็นเมีย อยู่ไสล่ะ ไข่เจ้าบ่าว ไข่เจ้าสาวมาเบิ่งดู
ไข่อยู่ในผ้าขวัญบ่
เอาออกได้ครับ เอาออกได้ ออกได้ ออกได้เลย
ไข่อยู่ในผ้าขวัญ ขวัญไข่เจ้าบ่าวเจ้าสาว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
ตัวนี้เป็นไข่ของใคร เจ้าบ่าวเจ้าสาว
เจ้าบ่าวเจ้าสาว เจ้าสาว
แล้วไข่เจ้าบ่าวมีไหม มีสองใบ มีใบหนึ่ง เอาด้วยกันเหรอ ทำไมต้องเอาด้วยกันอ่ะ กะซั่นสิได้ฮู้บอกว่าผู้บ่าวกอด ผู้สาวกอด ใจบ่ บ่ใจบ่
นี่ไข่เจ้าบ่าวอยู่นี่จ้า
เออ
กอดเบิดที่บ้าน กอดเบิด
ถ้างั้นก็ไม่รู้ว่าเอาใจมาด้วยไหม
กอดเบิด กอดเบิด
กะซั่นเพิ่นสิว่าบอกกอด กอดอ้อยซ้อยกัน เหมือนอ้อยกัน กอกาบกอฮอนอหน่อยบ่ซ้อนบ่เนาะ อ๋อ อ๋อ เอา แกะ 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 แกะเลย แกะไข่เลย แกะนิ่มๆ นะ แกะนิ่มๆ สวยๆ ตัวเองนะ แกะนิ่มๆ สวยๆ ตัวเอง
เอาขวดน้อยๆ ก็ได้จ้า ขวดน้อยๆ นานแล้ว ไม่มีเหมือนกันอ่ะ เพิ่งมีบ้านหลังนี้ แต่งแม่ตั้งนานแล้ว
นี่แหละ โบราณบอกว่าจะรู้ต้องอยู่ที่ไข่ เจ้าบ่าวมาด้วยใจไหม เจ้าสาวจะอยู่ด้วยใจไหม หากใจฝ่อเขาบอกว่ามาไม่เต็มร้อย หากใจเต็มโอเคเต็มร้อย เอ้า เส้นผมผู้ใดสิมาปาด ขอเส้นผมหนึ่งเส้น
ปาดไหน
เอาเส้น
ปาดไข่
ปาดไข่ ใครก็ได้มาปาดไข่ มิ้นไข่
เตรียมน้ำไว้ด้วยเด้อ
เดี๋ยวไข่แม่เขางานด้วย
เอาผมปาดไข่ครับ ไป เอาผม ผมหมูเด้อ
คุณแม่ อย่าเพิ่งทำอะไร ใส่มืออย่างนี้ แล้วก็อีก แบอย่างนี้ กลางใจมือ แล้วอีกคนเอาเส้นผมปาดตรงนี้ ตรงครึ่งกลางพอดี แล้วจะได้ดูว่าใจเจ้าบ่าวเต็มร้อยไหม ถ้าใจเจ้าบ่าวมีรูโหว่คือมาไม่เต็มร้อย
เข้าไปเลย
ใครก็ได้ป่ะไง
ครับ ใครก็ได้
ผม
ลองปาดไปดูนะ แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งนะ แบมืออย่างเงี้ย แบ่งครึ่ง ตัดดู
ของไฟก่อนก็ได้
ได้ หนึ่ง ตามขวางนี่ลูก ตามขวาง ค่อยๆ ปาดลง ค่อยๆ ปาดลงตามขวาง แบมือจริงๆ
ไม่สั่นเด้อว่าต้องสั่นเด้อ ก็ว่าดึงผมไอ้ไม้นั่นสิ ใส่ปัด มันเสียนึก
ตัดลง ตัดให้ขาด
ดึงลงไปดึงลงไปเบิดแห้งเจ้า
ผมเส้นน้อยบ่
เป็นหน่อย
ต้องดึงผมไอ้ไม้พุ่นละจังเสียนึก
พอยัง เอาแยกออกดูดิแยกออกดู ใจเต็มไหม อันนี้ไข่เจ้าสาวใช่ไหม เจ้าสาวนี่กอดอ้อยส้อยไม่ไงเอ้ยใจเต็มติ่งเลยอ้าว ดูไข่เจ้าบ่าว
เจ้าบ่าวก็เต็มอ้อยส้อยขึ้นกันแล้ววะ
เต็มอ้อยส้อยคือกันแล้วว่าแม่ยายเพิ่นว่า แม่เข่าเด้อแม่เข่านะฮักลูกเขยขนาด
เอา
เอาใจลูกเขย
ก็ฮักกันเนาะ
เลย
ผู้เขาสิเลี้ยงแม่พ่อแม่เขาต่อไปเด้ สันต้องเสีย
เพิ่นว่ากอดอ้อยส้อยเสมออ้อยกลางกองกาบบอกนอหน่อยบ่ซ่อน ระวังนะคุณแม่ ไข่ไม่มีขาแต่มันวิ่งได้นะ
ลน กระโดดลงกันเด้อติ
อ่ะดู
เอา
ขาดไหม
กระโดดเด้อติ
ขาดไหม
โอ้ยบ่ขาดติ
มันไม่ขาดตัดให้ขาดถึงจะรู้ดูใจ
ดึงลงอีกไหมลูกดึงลงดึงลงดึงลงแม่เออ นั่นแหละ
ผู้เคยเห็ดกับบ่มาตัวละเนาะ
มา
เพื่อให้ผู้น้อยเห็ดสักวันต่อไปไปสิมีเห็ดตาใหญ่ๆบ่อยู่
จ้า
กอดอ่อยส้อยเสมออ่อยกลางกอบอกเบิ้งได้ไหมน่ะ เบิ้งออกได้ไหมน่ะ
กอดโดยใส่แต่แม่แต่ว่าติ
เต็มปะ โอเค เอาคำเข่าสองคำนะผู้ใดจะเป็นผู้ป้อน
มานี่ใส่ละ
เอาไข่ตัวนี้ล่ะ เอาไข่ตัวนี้ล่ะ
แม่มันหลับป้อนรถ
เอาไข่ของเจ้าสาวเอาไข่ของเจ้าบ่าวไข่เจ้าบ่าวป้อนเจ้าสาวไข่เจ้าสาวป้อนเจ้าบ่าวซ้ายขวา
เออไอ้แม่ ไอ้แม่สองคนหลับป้อนเลย
เอามือไขว้อ่ะ ไปอยู่ด้านหลังไง จากนั้นหาสาวๆมาทุกคนเดี๋ยวผมเลยสาธิตให้ดู
ยำมือร้องมันเบิด
ขอสาวๆสักคนขอสาวๆสักสองคนเนี่ยสาธิตให้ดู เอามือไขว้แบบนี้
เอาแล้วเจ้า ลูกสาวเจ้าสิแค้นเด้ล่ะ
เอาทำพอเป็นพิธี
ลูกสาวเจ้าจะแค้นเด้
พอดีคำอ่ะเอาพอดีคำเล็กๆอ่ะ เอา เจ้าคำหนึ่งเอาน้ำแม่นี่เอาน้ำแม่พี่เอาน้ำแม่พี่คำหนึ่งเอาน้ำแม่พี่คำหนึ่งเอาของเจ้า ก็ให้ฟังโยฟังก่อนเอาใครเจ้าขนาดว่าไปป้อนเจ้าสาว เอาใครเจ้าสาวไปป้อนเจ้าบ่าวนะ แต่ที่เป็นก็ไม่เข้า กอดคอเลยลูกกอดคอทั้งสองคนเข้าไปเลย
เอาน้ำไปบ่เคยอยากคนหรอกกำลังข้อนี่ละงานแต่งนี่
สันโบราณเพิ่นสิว่าบ่ ว่าอยากจูงแขนเข่าในเฮือนป้อนไข่หน่วยเพิ่นว่ามือขวาป้อนไข่อ้ายมือซ้ายป้อนไข่นางเพิ่นก็ยังว่าไว้ ว่าไว้หมู่เจ้าก็ศึกษานำแน่แม่ล่ะ ผมบอกก็เอาน้ำแน่
มานิ้ว
เอาน้ำให้เจ้าบ่าวเจ้าสาว
กว้างขนาด
เอาไปลูกเอาไปลูกอ้าปากอ้ำ
มาได้4 เดือนเนี่ยกำลัง
กอดเข้าใกล้ๆก็ได้คุณแม่
ใส่อะไรมันดีแล้วมันเหลือแต่ข้างใน มันจะเหลือข้างใน ยังไงมันกล้ากินปลาแดกกินยังกันยัง กินเกียร์กินยังสิธรรมดา
ช่วงนี้การบายศรีสู่ขวัญสำหรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับคือจะทำแบบพิธีทาง อีสาน ล้วนนะครับบางคนก็บอกว่าเจ้าเหนือบ้านเฮาต้นเป็นใจเนี้ยจะนี่ต้นนี้จะนั่นก็แม่นอยู่นะครับถ้าจะฮือ สลับซับซ้อนจะได้ผมก็บอกไว้แล้วว่าขอให้มาบอกผมแล้วผมจะจัดให้
เป็นอย่างเจ้าเอาตามนี่อะเจ้า
ครับผม
ดีที่สุดแล้วเจ้า
นะ ครับผมช่วงนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จะเอาเงินไปเก็บด้วยนะถ้าไม่เอาเงินไปเก็บเดี๋ยวตาเอาด้วยนะ แล้วจากนั้นก็ไปทำธุระส่วนตัวและจากนั้นก็ไปขอขอบคุณแขกทุกท่านที่มาในงานนี้
เออมันล้นแล้วนั่น
นั่นเก็บตกได้ในออกต้องเก็บให้เห็นเด้อ
ใจเย็นแม่ใจเย็น
ระวังนะแม่ เดี๋ยวล้ม
ใจเย็นค่ะ
อ๋อเครื่องส่งมานี่อยู่บ่ มา
ป้าขวัญก็ต้องขึ้นเอาขึ้นไปบ้าน
มันเอาผ้าเมื่อกี้มาปูตรงนี้มา ผ้าเมื่อกี้มาปูตรงนี้
โอ้มาต
ผ้าที่ใต้โต๊ะนี่สองผืนนี่เอามาปูตรงนี้มาเจ้าบ่าวเจ้าสาวมานั่งตรงนี้มา เอา ป้ายตัวนั้นลงออกก็ได้เสร็จแล้ว
แม่ที่สั่งไว้
ครับ มาญาติทางเจ้าบ่าวมานั่งตรงนี้มา ญาติทางเจ้าบ่าว
ไอ้จอยไปกำตังลุงไว้นั่น
ญาติของเจ้าบ่าวมานั่งด้านนี้ อยู่ไหนบ้าง
มันจะลดลงแหม
มีกี่คนคุณแม่ ปู่ย่า ท่านรองนายกท่านนายกท่านแม่ผู้ใหญ่
เอา กำไปไว้ ก่อน
ไปห้องเปิดก่อนบอ
นะ
ไปห้องเปิดก่อนบอไปเรียกเขาก่อน
กำไปไว้นั่นให้ลูก กำไปไว้นั่นเดี๋ยวแม่เนี่ย
ได้
อันนี้เอาไว้ใส่ดิ
เหรออ่ะ ไหน
อันนี้ไว้ข้างหลังเขาบอก
ไหนปู่อยู่ไหน
จับเลี้ยงแบบ
ห้องปูเซิร์ชมาเรา
ปู่เสิร์ชอยู่ไหนปู่เสิร์ชขอเรียนขอเชิญด้านนี้หน่อย ปู่เสิร์ชที่มาจากเมืองพาน
เขาสิเอาไว้ใส่เอาวางไว้ข้าง
ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบวิ่งเลย ไม่ต้อง
ยกตั้งไว้
มาเอาออกมาหมดเลย
ตกแก้วที่ตกแตกกัน
เอาออกมาหมดเลย
แก้วที่ตกแตกกัน กระป๋องไว้ข้างๆลงไม้ล่ะ เหลือดึงดังเหลือดึงดัง
นะเอาไว้ด้านข้างข้างลูกนั่นแหละ
ให้แม่เพิ่นยกให้ผู้นั้นผู้นี้เพิ่นเอา
พยายาม
เป็นเซียนจังให้เพิ่นยกใส่พ่อกับแม่เพิ่นนั่นมีอยู่บ่เสีย
บ่มี บ่มีบ่มีมีแต่หมอนกับผ้า
นั่นแหละ
เอาที่เป็นอุ้ยไม่ไหนอุ้ย
เป็นผ้าถุงนี่ให้ทวดเด้อเป็นผ้าถุงนี่ให้ทวด
บ่มันเอา เป็นผ้าถุงเอาให้มุกให้มัน
คือมอน
ให้มันที่ไร่งาม
อันนี้ลูกจับเทินกันนั่งจับเทินนั่งข้างหน้านี่เลย จับมาเทินกันนั่งข้างหน้าให้หมดเลยแล้วก็ลูกก็ยกให้พ่อกับแม่หมดเลย
อัน
ทำทีเดียวให้
พิเศษของพ่อกับแม่บ่มีบ่ซีนไหม
ผ่านฉลุยไปเลยอ่ะเอาเข้ามาอีก
อันนี้อีสุดมันเนี่ย
เข้ามา
เขาจะยกให้เบิดอ่ะ
เข้ามา
ยกให้เพิ่นแล้ว
ตรงไหนของแม่ของพ่ออ่ะจับมอบอ่ะพ่อกับแม่รับโอเค
แล้วจะไปไผ
ครับผมสาธุคนลูกสาธุ ตรงนี้ปู่กับย่าจะเอาไปให้ใครอันนั้นอยู่กับปู่กับย่าเองให้ญาติผู้ใหญ่คนไหนที่สมควรนะครับก็ให้ไปอันนี้มอบให้แล้วเด้อ ครับผม อ่ะ ตอนนี้ลูกก็ไปทำธุระส่วนตัวเรียบร้อยจากนั้นก็เดินขอบคุณแขกเขานะครับ
เจ้า แม่ดอกแม่อย่าลืมดอกแม่นะ
เจ้า
ดอกกระเทียมนั่นนะ
เอามาเหน็บใส่หมอนนี่ก็ได้นะเหน็บใส่หมอนนี่ก็ได้ อยู่ด้านใน
ไปแม่ จูงแขนไหม จูงแขนมา ได้ละไฟ
ใต้เข่าห้องพระวัน
จูง ไปไง จูงแขนเขาขึ้น ห้องเขาทั้งเบิ้งทั้งเทิงทั้งเทิงไง
ไฟแช็กไม่ได้มาด้วย <laughs> แก่ไม่มีไฟ
นี่อันตาเจ้า ยายมาจูงเจ้าหลานเจ้า มีไฟแม่มีอยู่
คุณแม่นี่เก็บมาไว้บนข้างบนนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวนั้นก่อน ให้เวลากลับค่อยมาเอา
อะ
นี่บ่ครับพระขวัญนี่บ่ครับ พระขวัญนี่
ถ้าขวัญอันนี้ ถ้าขวัญก็เอาขึ้นไป
ฟ้าฝน
ใต้
ไม่ใช่ขอด
เสียหยัง
ไม่ใช่ขอดเจ้ากับพระอุ้มเอาเนี่ยฟ้าฝนขึ้นไปนี่ก็ได้นะ มา
คนไปใส่ เมาบ่
อันใครเอาคนจืดแก้ว
บ่มาก็อุ้มเลยมูเจ้า
มาไม่ใช่หมวยมาไม่ใช่มีร้านมา
แต่ว่าก็ย่านแพ้ข่อยคือ
มีร้านมานี่ เนี่ยเมื่ออุ้มเอาพักหวานขึ้นไปห้อง นะแม่ติวแม่ติวขันหนึ่งแม่นิรันดร์ขันหนึ่งไป
จะไฟแม่มา
จูงเอาแขนลูกเคยไปแล้วแม่ไงเนี่ยเจ้า
ขอคนจืดแก้วจืดคำเจ้า
ก็จูงเอาไปเห็นทางไปแล้วเนี่ย
จืดคำจืดแก้ว จืดคำจืดแก้ว
ไป
แม่เอาได้มงคลใส่คือตัวเราแม่แม่เจ้าแม่ยิบได้มงคลใส่ให้นี่ตัวเจ้า จะให้ลูกไปไหว้บนหัวนอน เจ้าเอาไว้เนี่ยจะวางเนี่ยใส่นี่ก็ได้เจ้าจะให้ลูกบนหัวนอน
ช่วงนี้พิธีการของการงานแต่งงานนะครับ ระหว่าง บอยกับไมค์นะ ก็ทำพิธีก็ทำทานก็เรียบร้อยไปแล้วจากนี้ต่อไปก็เป็น ธุระของหนึ่งละทางแม่ครัว จะได้ดูแลรับรองแขกนะครับ นะแขกที่มาในงานนี้ก็ขอเชิญตามอัธยาศัยนะครับ สำหรับผมในนามของตาตั้มนายประสงค์เราก็เสริฐก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสิ่งไหนที่บกพร่องไปก็ขออโหสิด้วยขอบคุณครับ
เฮ้ยมาไปวันนี้ เอ้ย เขาดอง เขาดองไปกับพวกมานั่นไปอะไรเลย ไม่คิดถึงไอ้นี่เลย
ช่วงนี้ขอ นี้ ขออนุญาตนะคุณทวด ขออนุญาตครับ กล่าวทำอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรการบกพร่องไปก็ขอโทษนะ ถ้ายังไงยังไงก็ เผื่อผมเดินทางไปทางเมืองพาน ช่วยเรียกกินข้าวหน่อยเด้อ ผมคนจีน <laughs> แต่ผู้ใหญ่ไม่มากำนันมาก็เอาแล้วนะ ผู้ใหญ่ไม่มานี่นะผมกำนันนะก็ว่าไปมาด้วยกันเขาเข้าใจเราอยู่แล้วพูดอะไรก็พูดมาได้อ่ะเชิญนะ ตลกกำลังอยู่
ครับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ครับสำหรับวันนี้ ทางบ้านก็มีการมีงานนักเนาะทั้ง เป็นการงานวัดนะครับเนาะ ทั้งผู้ใหญ่ทั้งอย่างก็ได้มานะครับพอดีแขก ทั้งเจ้าบ่าวก็ได้มา ที่ท่าน สำหรับแขกทั้งนั้นครับสำหรับวันนี้ก็ เป็นลูกเป็นหลานที่ได้ มาแต่งงานและได้มาอยู่ ทางบ้าน ห้วยเคียงนะครับเนาะครับจะได้ก็ผมก็ขอฝาก พ่อแม่ทั้งเพศ ฝากลูกฝากหลาน เพื่อได้มาเป็นสมาชิกในหมู่บ้านห้วยเคียงกัน ท่านหนึ่งนะครับ แล้วก็ สำหรับวันนี้ผมก็ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาว จงมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงแล้วก็ ทำการงานใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกประการครับขอบคุณครับ
ครับผม ไม่อวยพรเนี่ยเขาบอกว่าให้ขยันขันขยันแข็งก่อน แล้วก็จับมาใส่กันแล้วเขาบอกว่าให้ขยันขันแข็ง จะไปคิดมากเลย
ขอบคุณเจ้าขอบคุณสำหรับนี่บรรยากาศ
อัน